แม้จะไปถึงโรงพยาบาลตำรวจที่สุดแล้วก็ทำได้แค่เลียบๆเคียงๆชั้น 14 เท่านั้นเพราะเมื่อแม้แต่กลไกของฝ่ายนิติบัญญัติยังไม่อาจทำให้ฝ่ายบริหารปริปากเรื่องนี้ออกมาได้บางทีการเมืองนอกสภาอาจจะกลับมามีบทบาทอย่างคาดไม่ถึงก็เป็นได้ ข่าวลึกปมลับกลับมาพบกับคุณผู้ชมวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องปริศนาชั้น 14 สภายังแตะไม่ได้ถึงเวลาอาจลงถนน หนึ่งในปริศนาการเมืองไทยเวลานี้คงไม่มีอะไรจะเป็นที่คาใจมากไปกว่าสถานะความเป็นนักโทษตามคำพิพากษาของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีหลังจากได้สิทธิรักษาอาการป่วยนอกโรงพยาบาลกรมราชทัณฑ์เกินกว่า 120 วันซึ่งกลายเป็นประเด็นร้อนที่สุดของการเมืองไทยในเวลานี้ ถึงขณะที่วุฒิสภาเตรียมนำเรื่องนี้มาอภิปรายในที่ประชุมวุฒิสภาหากสามารถรวบรวมรายชื่อได้สำเร็จตามรัฐธรรมนูญมาตรา 153 เพื่อขอเปิดอภิปรายรัฐบาลเป็นการทั่วไปโดยไม่ลงมติซึ่งเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่พยายามจะทำให้เรื่องนี้เกิดความชัดเจน กลไกทุกช่องทางที่พอจะทำหน้าที่ตรวจได้ก็ไม่อาจทำได้เต็มที่เนื่องจากติดขัดตรงที่เอกสิทธิ์คุ้มครองทางส่วนบุคคลในฐานะเป็นผู้ป่วยของโรงพยาบาลตำรวจโดยก่อนหน้านี้คณะกรรมาธิการการตำรวจสภาผู้แทนราษฎรซึ่งมีหน้าที่ในการตรวจสอบ แม้จะไปถึงโรงพยาบาลตำรวจพร้อมกับได้รับฟังแนวทางการทำงานของเรื่องนี้จากผู้บริหารโรงพยาบาลตำรวจที่สุดแล้วก็ทำได้แค่เลียบๆเคียงๆชั้น 14 ของโรงพยาบาลเท่านั้น ขณะเดียวกันยิ่งตอกย้ำความขาดใจมากขึ้นไปอีกภายหลังจากการตรวจสอบของคณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพและการคุ้มครองผู้บริโภควุฒิสภาพบว่าได้ข้อมูลมาจากกรมราชทัณฑ์ที่รายงานว่ามีนักโทษที่พักรักษาตัวนอกเรือนจำเกินกว่า 120 วันจำนวน 3 คนโดยเป็นนักโทษที่เป็นผู้ป่วยจิตเวช 2 คน คนหนึ่งรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจิตเวชพิษณุโลกนาน 210 วัน และอีกคนรักษาตัวอยู่ที่สถาบันกัลยาราชนครินทร์นาน 578 วัน นอกจากนี้อีกหนึ่งคนรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจนานกว่า 125 วัน ส่งผลให้เกิดคำถามว่าแล้วเรื่องนี้มาตรฐานควรอยู่ตรงไหน การพยายามกดดันให้กรมราชทัณฑ์และโรงพยาบาลตำรวจเปิดเผยความชัดเจนเกี่ยวกับสถานะของนายทักษิณนั้นยังคงมีต่อเนื่องและเริ่มมีการตั้งข้อสังเกตบางประการที่น่าสนใจโดยเฉพาะการแสดงความคิดเห็นของนายแพทย์ตุลสิทธิสมวงศ์แกนนำกลุ่มคนเสื้อหลากสีที่แถลงท่าทีต่อเรื่องดังกล่าวว่า ตั้งแต่นายทักษิณกลับถึงไทยเมื่อวันที่ 22 สิงหาคมปีที่ผ่านมา ทุกคนได้เห็นแล้วว่าอาการก็ปกติดี และหากเทียบอาการตอนเช้าของวันที่ 22 สิงหาคม กับช่วงกลางคืน 22 สิงหาคม ต่อเนื่อง 23 สิงหาคม ที่ต้องเข้าโรงพยาบาล อาจจะต้องมีการสร้างสตอรี่ขึ้นหรือไม่ จริงๆ อาการไม่หนักแต่บอกหนัก ทางการแพทย์เรียกว่าผิดวิชาชีพเวชกรรม และการส่งนายทักษิณตรงไปห้องพิเศษก็มองว่าผิดหลักการแพทย์ และผิดหลักกฎหมายโดยสิ้นเชิง ตามหลักนั้นต้องถูกส่งไปตรวจที่ห้องฉุกเฉินก่อน และหากอาการไม่หนักก็จะต้องถูกส่งตัวกลับไปที่เรือนจำ และหากจะรักษาตัวต่อต้องอยู่ใน ICU ไม่ใช่ห้องพิเศษ ซึ่งตามกฎกระทรวงระบุว่าต้องไม่บรรจุผู้ต้องขังในห้องพิเศษ หมอตุลยืนยันว่าการที่จะอยู่โรงพยาบาลตำรวจได้จะต้องมีอาการหนัก แต่เราทราบว่าในการให้ข้อมูลจากคนในโรงพยาบาลตำรวจ ว่าทีมแพทย์ที่เกี่ยวข้องที่รับตัวคือหมอทางสมอง และไม่ได้ปรากฏหลักฐานว่านายทักษิณเข้าห้องฉุกเฉินและห้อง ICU ดังนั้น ทางกลุ่มจึงไม่เห็นด้วยกับการที่กรมราชทัณฑ์ขยายเวลาการรักษาตัวให้นายทักษิณเกิน 120 วัน และเตรียมรวบรวมรายชื่อยื่นต่อสภาผู้แทนราษฎร เพื่อส่งให้ประธานศาลฎีกา ให้นำไปสู่การไต่สวนการทำงานกับปปช. และในวันที่ 16 มกราคม กลุ่มคปท.จะเดินทางไปยังสำนักงานปปช.เพื่อติดตามความคืบหน้ากรณีให้ตรวจสอบข้าราชการ ตั้งแต่อธิบดีกรมราชทัณฑ์ นายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ ปลัดกระทรวงยุติธรรม ที่ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 ด้วย นับจากนี้ไปต้องรอดูว่ารัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะทนกับแรงเสียดทานได้นานแค่ไหน เพราะเมื่อแม้แต่กลไกของฝ่ายนิติบัญญัติที่มีฐานะเป็นตัวแทนปวงชนชาวไทย ยังไม่อาจทำให้ฝ่ายบริหารปริปากเรื่องนี้ออกมาได้ บางทีการเมืองนอกสภาอาจจะกลับมามีบทบาทอย่างคาดไม่ถึงก็เป็นได้ ข่าวลึกปมลับจะกลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกครั้งทาง Facebook YouTube News One Website MGR และ Sondhi App วันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ